สมัยก่อนอ่ะเป็น100%สมัยนี้เป็นแค่1%เองแล้วนี่ <laughs> อีก2028
ช็อกโกแลต ตอนนี้เวลา 8:21
เฮ้ยกูส่องกระจกได้ <laughs> มึงกูส่องกระจกได้เลยอ่ะ
เห็นหน้าตัวเอง
แสดงว่ากูก็มองแรงใส่คนนอกรถไม่ได้ดิ
แล้วมันเท่เกินเพื่อน จะมาทัศนศึกษากับใครครับ ไอดิ กูไหนวะ
ครู
ครู
ครูยุ้ยอะสิ
ยุซาสิแล้วคุณไอดีดีคิดว่าจะมี
อย่าลืมข้างล่างนะ
กลุ่มเราไหม ที่มาด้วย
มีข้างล่างไหม
เขามีใครบ้าง
อ๋อไม่มีนึกว่ามีข้างล่าง
มีเก ตมีฮันมีกากิดมีอึ่งมีพีมสุกี้พีมพีม
สุกี้บิมพี แล้วมีแขกแล้วก็มีคนอื่นๆอีกด้วย ซึ่งกูทำแอนิเมชันไม่ไหวแน่นอน โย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 วันนี้เราจะไปไหน
แม็กเมืองทองธานี
แม่งเหมือนเด็กพยายามแบบโดนกำลังโดนบังคับอยู่อ่ะ นี่คือสภาพของ ชุมชนนะคะ นี่ทำไง เอามือไปแปะ นี่คือสารคดีไอดีดี จังหวะพอดีเป๊ะเลย มันนึงกางเกงหลุดตูด ไปมึงน่าโปรไฟล์แล้วหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เขาแจกให้เรา เป็นไส้กรอก
ฮะ อะไร
ขนมปังไส้กรอก
ฮะ
ซึ่งกูไม่ชอบมากๆทางออกฉุกเฉิน
มี
มันเปิดยังไงก่อน
กูเปิดไม่ได้ไปไม่ได้ด้วย
คนเตี้ยขนาดคนเตี้ยแม่งขึ้นไปไม่ได้เลย นี่คือสภาพอยากแชร์ความรู้สึกให้กับคนทั่วโลก
ไปอิมแพคครับ
ไปอินไหนขอดูหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวมึงเอาลง
ขอดูหน่อย
TikTok ไปอิมแพคครับเจอกัน
ไปเจอกัน ขอดูหน่อย ไปอินแพค เมืองทอง ธานีกันครับ ไป แชร์ต่อ แชร์ประสบการณ์ต่อ
แล้วไปเจอกันที่งานนะ
เจอกันครับ
<laughs>
งานกูขี้เกียจถ่ายแล้ว ไป
ไม่ซื้อดูอย่าง
ถังขยะอยู่ไหน คิดเหมือนกูเลย
นี่คือนมสดเฉาก๊วย
10 บาทมึงอยู่กูเว้ยเพราะว่า
มึงฟันกูจะหัก
ทำไมวะ อ๋อทางงูลู
กูหน่อยได้ไหมอยากไปดูว่ามันสวยไหมไปเถอะ
เอามึงไหน
ที่กิบไปไหนแล้ว
อ๋อเดินไปกับเด็กเป๋
อร่อยปะ
กูคือตามหาบน
อร่อยปะอร่อยปะอร่อยปะ
ลอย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 
อร่อยอร่อย
ลอยลอย
เป็นที่อะไรเดี๋ยวกูให้ไดโนเสาร์กัดคอพ่อ
ตัวให้มันทำอะไรกูไม่ได้
มึงดูหน้าไดโนเสาร์ดิ
กูน่ากลัวนะ
ไม่ซื้อดูอย่าง
ไม่ซื้อดูอย่างเดียวเท่ากับซื้ออยู่ดี ดูตัวนั้นดิ โฟโต้ทำอะไรครับ
ต้องเกาะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่มีอะไร
ไม่มีจริงอ่ะไป
มีอะไรไม่ต้องหันหน้ามาอย่างนี้จะไม่พอ
ไม่มีไรไม่มีไร
อ่ะ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ไอ้แท่งอันนั้นอ่ะ
ไหน ปลา
ใช่เหรอ
มองไม้อ่ะ
เราไปดูนั่นกัน
ไปกัน
นั่นมาไอโฟเป็นคนกระดูก
ไม่คุย
มึงดูถ่ายรูปดิ อะไร
ตอนเดินมายังมีช้อนอยู่ เดินเสร็จช้อนหาย
มีคนแดกแล้ว
โดนแดกช้อนไปแล้วมึงอ่ะ เฮ้ยมึงนี่ทำให้มันเป็นนิ้วกลางดิ
ได้อะไรไม่ได้
เฮ้ยมึงแสดงว่ามันอยู่ตรงแถวๆมึงอะไรเพราะมันถือเชี่ยนี่อยู่
คืออะไร
พิมพ์นี้
ทางงูลู
แล้วมึงไม่ถามมันเหรอว่ามันอยู่ไหน
ไม่เอา เยี่ยมมาดิ
ไม่เอา
ใครมันจะไปก้าวอ่ะ
กูทิ้งไอ้โปไอ้ตรงถังขยะแล้วกูวิ่งหนีไปเลย
ไอ้แม่
ไอ้เหี้ยมาทำไมวะ
ทุกคนต้องรู้จักธุรกิจปลูกถั่วงอกกู
โอ้ย
ธุรกิจกูรวยกว่าพ่อมึงอีกเอเด
แล้วเจ้าของถั่วงอกแดกถั่วงอก
ไม่แดก
กูชงกันเนี่ย
หาความแตกต่างจากเมซอนไม่ปวด
กี่บาทนะ145รสชาติเป็นไง เหมือนกาแฟทั่วไปเหรอ
โอ้ มึงสั่งอเมซอนนี่สองแก้วครึ่ง
จำได้เลย
เฮ้ยแบนน่ะเอาเถอะแบน
นี่กูซื้อกาแฟแก้วละ20แล้วใส่อันนี้ก็ได้
แต่แบนให้กูนะ
น้องโฟโต้ น้องโฟโต้
ไม่เป็นไรถือว่าหยวนหยวนกันนะ นี่ไงได้ถ่ายรูปนะเว้ย
เออได้ถ่ายรูปหน่อย กลับบ้านกัน เดี๋ยวเรานอนก่อน เมา โอเคนะ จบ เมารถ โอเค เดี๋ยวเราไปนอนก่อน